สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Blue Archive นะครับ กับ challenge ของอีเวนต์ใหม่ Trip Trap Train นะ ก็มี สาม ด่านด้วยกันนะครับ แล้วก็มีด่านพิเศษอีก หนึ่ง ด่าน หลังจากที่เราเคลียร์ทั้ง สาม ด่านครบแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนสภาพด่านจะเป็นแบบไหนก็ไปรับชมกัน ด่าน challenge ที่หนึ่งนะครับ แนะนำที่เลเวล ห้าสิบ เป็นด่านในอาคารศัตรูส่วนใหญ่ทั้งหมดจะเป็นเกราะแดงนะครับ ยกเว้นตัวเมกุกับตัวคาซุมิเท่านั้นที่เป็นเกราะเหลืองแล้วก็เกราะฟ้านะครับ ภารกิจท้าทายก็ให้เคลียร์ภายใน หนึ่งร้อยสิบ วินาที ส่วนทิปแนะนำว่าให้เราหนีไปขบวนด้านหน้าให้ไวที่สุดนั่นเองนะ เนื่องจากว่าคาซุมิมีการวางระเบิดเอาไว้นั่นเองนะครับ ก็แค่เคลียร์แต่ละ wave ให้ไวที่สุดเท่านั้นพอนะครับผม สำหรับด่านนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าคาซุมิเนี่ยวิ่งหนีไปขบวนโบกี้ด้านหน้านะ อ่า หลังจากปิดปุ๊บ ก็จะทำการระเบิดโบกี้รถไฟทิ้งนั่นเองนะ อ่า ทีนี้เนี่ยก็จะมาเบียดเรา <laughs> แล้วก็วิ่งไปด้านหน้า แล้วก็แค่เคลียร์ให้ไวที่สุดนั่นเอง ก่อนที่ชนวนระเบิดจะทำงานประมาณนั้นนะครับ
お客様のお見送りも丁寧に。
まだまだ行きますよ。さーて、次々。
それなりに大変なこともある。
涼しいですね。
お母さん。
集中。素晴らしい試合でした。
ด่าน challenge ที่สอง แนะนำที่เลเวล แปดสิบห้า แล้วนะครับ เป็นด่านในอาคาร ศัตรูจะมีแค่สองตัวเท่านั้นก็คืออิจิกะกับคาซุมิ ภารกิจท้าทายก็ให้เคลียร์ภายใน หนึ่งร้อยห้า วินาที ส่วนคำแนะนำนะครับ ก็ระวังการโจมตีโดยรอบให้ดี ก็คือจะมาจากด้านหน้าและก็ด้านหลังนั่นเอง ถ้าหากเราเคลียร์ไม่ทันนะครับ ก็คือศัตรูสองด้านนะ สำหรับด่านนี้นะครับ สำหรับด่านนี้นะครับ อย่างที่เห็นว่ามีศัตรูแค่อิจิกะกับคาซุมิที่เป็นเกราะเหลืองทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเราเตรียมแค่ตัว damage สีเหลืองอย่างมิกะไว้ก็เพียงพอแล้วนะ ก็แค่ยิงให้ตายไปก่อนแค่นั้นเอง ทีนี้คาซุมิมาก็ทำการใช้มิกะยิงเรื่อยๆเนี่ยแหละ ไม่มีอะไรมาก
ここから先は進ませないよ。
とっとを打つように緻密に真心いっぱいですよ。
ここは私が守
はい、この気をつけてください。恨みはないけど、覚悟して。もう怒ったんだから。クリア。次のステージへ。
ด่าน challenge ที่สาม แนะนำที่เลเวล แปดสิบเจ็ด เป็นด่านในอาคารเช่นกันนะครับ ศัตรูทั้งหมดจะเป็นเกราะแดงนะครับ แดงล้วนเลย ภารกิจท้าทายให้เคลียร์ภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที ส่วนทิปคำแนะนำนะครับ ก็คือจะบอกว่าเราจะโดน nerf เรื่องความเร็วการฟื้นฟูค่า cost นะครับ อ่า เราต้องทำการล้มศัตรูหรือทำลายตู้ขายของอัตโนมัติ เพื่อการฟื้นฟูค่า cost มาใช้นั่นเองนะสำหรับด่านนี้
総員遅れないように。行こう。
สำหรับด่านนี้นะครับ ก็จะเจอศัตรูสีแดงทั้งนั้นเลยนะ อ่า แล้วก็เยอะมากๆด้วยนะครับ แต่ก็มีตัวช่วยก็คือตัวทหารเกเฮน่าเนี่ย นะ ตัวนักเรียนเกเฮน่าเนี่ยมาช่วยนะครับ ก็รีบเคลียร์ซะประมาณนั้น แล้วก็แนะนำว่าให้พกตัวฮิวเผื่อไว้หน่อยก็ดีนะ อ่า เพื่อเอามา save พวกเขานั่นเองนะครับ
そろそろ諦めたら。
และด่านนี้เนี่ยใครมีตัวของฮานาโกะชุดว่ายน้ำถือว่าดีมาก เพราะว่ามันจะมาเยอะมากๆแล้วเราสาดได้แบบมันมือมากนะ เพราะว่าเราจะได้ตัวค่าคอสเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เราฆ่าศัตรูได้นั่นเอง ก็โยนไปเลย
直撃。逃げないでください。
มาอีกก็สาดเข้าไปอีก เออ สาดน้ำใส่
報酬、支援を。
ถ้ากลัวตายก็แค่โยนฮิวช่วยแค่นั้นเองนะ ไม่มีอะไรมาก
それなりに
大変なことになる。
大変なことになる。今お渡ししますね。
ありがとう。報酬、支援を。
夏は
ありがとう。
ありがとう。
逃げないでください。
なんとか終わりましたね。
หลังจากที่เราเล่นครบสามด่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ด่านพิเศษก็จะโผล่ขึ้นมาให้เล่นนั่นเองนะ โดยที่ด่านพิเศษมีเลเวลแนะนำอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ เป็นด่านในอาคาร ส่วนศัตรูก็จะเป็นกลุ่มนักเรียนบริการบนรถไฟนั่นเองนะครับ ก็มีเกราะแดงนะครับ แล้วก็กระสุน damage เปลี่ยนเป็น damage ฟ้า ก็ต้องระวังจุดๆนี้ด้วยนะครับ ใครเลือกแทงซูบากิไปก็อาจจะเล่นยากมากๆแน่นอนนะ อ่า ส่วนคำแนะนำในทิปนะครับ ก็จะบอกว่าศัตรูมีการเปลี่ยนประเภทโจมตีเป็นลึกลับนะครับ ก็คือกระสุนฟ้านั่นเอง ส่วนการกำจัดนักเรียนฝ่ายบริการบนรถไฟ Highlander ก็จะได้รับค่า cost การใช้ skill จำนวนหนึ่งก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับต่อหนึ่งตัว ก็ช่วยให้เราได้ใช้ skill ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะ อีกอย่างหนึ่งที่อันตรายมากๆเลยก็คือป้อมปืนนะครับ เมื่อถูกการโจมตีทั่วไปจากป้อมปืน Highlander จะมีโอกาสต่ำที่จะซ้อนทับเอฟเฟกต์อันตรายที่ลดค่าป้องกันและหลบหลีก นั่นหมายความว่าถ้าแท้งเรารับนานเกินไปแล้วก็จะโดนลดค่าป้องกันไปเรื่อยๆ ลดหลบไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ทำให้แท้งเรายืนยากมากขึ้นนั่นเองนะ ก็ต้องสลับแท้งสองตัวหรืออาจจะต้องรีบปิดบอสให้ไวที่สุดนั่นเองนะครับ คำแนะนำก็มีประมาณนี้ก็ไปรับชมกัน
こっち、準備して。
สำหรับด่านนี้นะครับ ตัว damage หลักของเราจะเป็นตัวของอาซึสะกับตัวนางิสะนั่นเองนะ เอามา combo คู่กันนะครับ คนหนึ่งลดเกราะให้อีกคนหนึ่งยิง damage เพิ่มขึ้นนั่นเองนะอ่า
これでもう
ตัวลูกน้องเนี่ยค่อนข้างอันตรายตรงที่ว่ามันจะมีตัว mark ศัตรูให้สะสม damage นะครับทำให้มันเจ็บมากๆนั่นเองนะ ก็รีบฆ่าให้ไวที่สุดแค่นั้นพอนะครับสำหรับ phase แรก
まだ終わらないわよ。
ใน phase บอสเริ่มมาเราดันไปก่อนนะครับ ดันให้ไปอยู่กองกองกันนะครับ นางิสะจะได้โดนทั้งหมดนะ แล้วก็ตัวของอาซึสะจะได้ยิงเข้าบอสตรงๆได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมฮิวโฮชิโนะให้ดีๆ ยกโล่อะไรให้เรียบร้อย แล้วก็วนอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนตัวลูกน้องให้ landmine จัดการนะ อ่า ก็วนไปเรื่อยๆนะครับ save ให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็รีด damage ให้เยอะที่สุดนะครับ ยัดแต่บอสเลยตอนนี้ อ่า ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับด่านพิเศษ
勝利。トリニティの攻撃術は優秀ですから。
具合の悪い方から
合理と理性はお客様のお見送りも丁寧に。
具合の悪い方から
勝利を
証明するわ。
仕方ない。まだ終わらないわよ。攻守
補給品を受け取ってください。
支援を数学は真実を導く。私たちの勝ちよ。
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับด่าน challenge ทั้ง สี่ ด่านของอีเวนต์ใหม่ Trip Trap Train ก็ถือว่าเป็นการออกแบบได้สนุกมากนะครับ ด่านที่หนึ่งเนี่ยก็คือหนีตายจากโบกี้ระเบิด <laughs> ส่วนด่านที่สองก็คือเจอศัตรูหน้าหลัง แต่ก็แค่ด้านละหนึ่งคนเท่านั้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ที่ชอบจริงๆเนี่ยก็คือด่านสามกับด่านพิเศษนะครับ ด่านสามเนี่ยก็คือสาด skill มันมาก แป๊บๆค่า cost เต็มแล้วนะ แล้วก็โยนไปโยนไปโยนเรื่อยๆเลยนะครับส่วนด่านพิเศษเนี่ยที่ชอบก็คือความท้าทายของมันนะครับ การท้าทายในส่วนของ แท้งที่เราต้องเลี้ยงแท้งให้ดีๆนะครับ ก็คือแท้งห้ามตายนะ นี่ขนาดแท้งสองตัวยังโดน damage เยอะขนาดนั้นนะครับ ถ้าเหลือแค่แท้งตัวเดียวเนี่ยไม่น่ารอดนะครับ ป้อมปืนแรงมาก แล้วถ้าสังเกตดีๆบอสจะ buff ป้อมปืนด้วยนะครับ ก็ถือว่าโคตรอันตรายนะ ส่วน damage หลักก็คงหนีไม่พ้นในส่วนของอาซึสะนะครับที่ถนัดในอาคารเป็นพิเศษ แล้วก็เป็นตัว damage บอสเดียวๆเลยนะครับ ส่วนนางิสะมีหน้าที่เอามาเคลียร์ลูกน้องส่วนหนึ่ง แล้วก็แปะลดเกราะกับบอสนั่นเองนะทำให้นางิสะเนี่ยยิงติด skill รองเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ส่วนมุสกิที่ผมเอามาเนี่ยก็คือผมไม่มีตัวเลือกอื่นนะอ่าที่คิดออกก็คือเอา landmine มาขัดตัวลูกน้องที่วิ่งมาหานั่นเองนะครับทำให้ลูกน้องเนี่ยตายไวขึ้นนะแล้วจะได้ค่า cost มาใช้ฟรีๆนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ ก็ถือว่าสนุกมากนะสำหรับอีเวนต์รอบนี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนช่องก็สามารถกดลิงก์สนับสนุนด้านล่างคลิปได้เลย ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย